ปีหน้าปีฮื้อเนาะอ่าครับมีได้รับการสนับสนุนจาก คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชน เพราะว่าสิเป็นท้องที่ท้องถิ่นอบตอบตผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่เราเนาะเพิ่นก็สิจัดขึ้นมาอีกเพราะว่างานจังซี่นี่ก็เป็นงานกินศีลกินธรรมอ่าควรที่สิรักษาไว้ ดำรงไว้อ่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีให้กับชาวพุทธ อ่าให้ลูกให้หลานเบิ่งอ่าดีก็เพราะว่างานเป็นบุญล้วนอ่าวันนี้ก็ล่วงเลยมาถึงวันที่สี่แล้วอ่าก็จะได้ มื้ออื่นนี่ก็คันผู้ใดยินแล้วก็เฝ้าบอกกันมาเอาเด้อเป็นมื้อสุดท้ายเป็นบุญคอนๆเป็นบุญแข็งๆแล้วอ่าไผมาก่อนก็ได้ก่อนไผมาหลังก็ได้หลังบุญเนี่ยอ่าโอกาสเพราะว่าโอกาสที่ดีนี่พระภิกษุครูบาอาจารย์เพิ่นก็เสียสละวันเวลา อ่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นมานี่บางรูปบางองค์เพิ่นก็มาจากพุ่นน่ะนครพนมพุ่นใกล้ๆริมโขงพุ่นบางรูปเพิ่นก็มาจาก ร้อยเอ็ดแน่มาจากกาฬสินธุ์แน่อ่า มาจากทางอื่นแน่อ่าบางเรื่องลุงตรงลุงตาเพิ่นถามเพิ่นกันพ่อกันก็เพิ่นก็ว่ามาจาก พูนทาง อ่าเอียงก็ ไปมาทั่วเพิ่นก็มาคือกันน่ะหลายๆจังหวัดมารวมกันอ่าพระภิกษุสงฆ์กลัวเพิ่นสิ มาเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติให้โยมนี่เพิ่นก็มีภาระหน้าที่ อ่าบางองค์นี่คือจังพระอาจารย์เผานี่เพิ่นก็งานหลายเพิ่นก็งานหลายครูบาอาจารย์เพิ่น อ่าวัดว่านี่ถ้าจัดงานเพิ่นก็บ่ได้เก็บของเก็บแตะของขึ้นบาทจีวรก็สั่งลูกอ่าทีมงานเพิ่นมาเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเอาไปกับไปว่าซั่นอ่าเพิ่นว่า นั่นล่ะบาดนี้พอเพิ่นมาบางรูปบางองค์เพิ่นก็เป็นเจ้าสำนักอ่าบางรูปบางองค์เพิ่นก็เป็น พระลูกวัดอ่าถึงเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็ให้อ่าพระลูกวัดเพิ่นมาซอยเพราะว่าครูบาอาจารย์ไปนี่การทำบุญทำทานเฮาก็เป็นโอกาสดีอ่าทุกปีแต่ก่อนก็พระมาหลายเนาะอ่าพอดีก็ อ่า ทุกปีตะกี้ก็จัดปริวาสอ่าแต่ว่าช่วงนี้พระครูเพิ่นก็ จัดปฏิบัติธรรมอ่าเพราะว่า จัดงานปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นงานกินศีลกินธรรมเนาะอ่าเพิ่นก็บ่ได้จัดเพื่อแสวงหาประโยชน์ผลกำไรอิหยังเพิ่นก็เป้าหมายของเพิ่นก็อยากให้ชาวบ้านเฮาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแน่อ่าได้ทำบุญทำทานแน่จะลงไว้อ่ามีครูบาอาจารย์สลับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนอ่ามาให้ข้อคิด อ่าธรรมะเล็กๆน้อยๆให้เฮาไปคิดไปขบคิดอ่าการฟังนี่ก็ธรรมะเอาฟังแล้วก็คิดว่าสิได้ประโยชน์แก่ผู้ฟังแน่นอนอ่าสำหรับผู้ฟังแล้ว เนี่ยถ้ารู้จักไปขบคิดเนี่ยคือจังเพิ่น อ่าหลวงพี่บลิงเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่เนาะทานเป็นจังไรอ่าเพื่อจาคะในการตัด อ่าเป็นเครื่อง ประดับจิตบริขารจิตเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่ครูบาอาจารย์ก็แกงหลายหม้อหลวงพ่อหลายองค์อานิสงส์แตกต่างกันเพิ่นก็ศึกษามาก็เห็นคนละแง่คนละมุมแต่ว่าเส้นทางก็เดียวกัน เป้าหมายก็เดียวกันสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะกรรมการ มัคคทายก ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน ต่างๆอบตอบตฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น นี่ละแล้วก็ชาวบ้านทุกคนทุกคนที่เตรียมตัวตั้งใจเตรียม ที่เตรียมตัวมาจากไกลเตรียมใจมาจากบ้านเพื่อมาเอารมบ่มเพาะ สร้างกุศลให้กันเจ้าของเพิ่นว่าอันบุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่มีไผมาปันแจกเขาได้เขาต้องเฮ็ดเองมันบ่มีขายอยู่ตามเซเว่นตามห้างร้านค้าต่างๆนั่นล่ะ เขาต้องเฮ็ดเองประกอบเองแล้วบุญนี่เพิ่นก็ชี้แจงแสดงธรรมให้เห็นแล้วแต่ละรูปแต่ละองค์เนาะเพิ่นก็ว่าเป็นไดสร้างเหตุสร้างผลของมันเฮ็ดเหตุให้ดีขึ้นถ้าเหตุมันดีขึ้นผลก็ก็สิตาม มาหรอกเขาบ่ต้องไปแล่นขออยู่หั่นขออยู่นี่อยากได้หยังไปแล่นจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลกล่าวไปเขา ไปแล่นไปขอตามโน่นตามนี่มาเฮ็ดเองเลยเนี่ยบุญเนี่ยเพิ่นบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังสามารถเฮ็ดให้เฮาผู้ใดเฮ็ดบุญนี่อย่างที่ใดบุคคลเป็นผู้ให้นี่ยิ่ง เกิดความสุขใจสบายใจแก่ผู้กระทำคือเฮาไปเฮ็ดบาปนี่ล่ะไปเฮ็ดบาปนี่ผู้เฮ็ดก็ยอมรับความทุกข์ คนไปเฮ็ดบาปไปลักของเขากินบ่ได้นอนบ่หลับดอกย่านเจ้าของเขามา แจ้งตำรวจจับแจ้งตำรวจไปจับเนี่ยมันก็มีโทษอยู่บุคคลที่ฉลาดในการทำบุญทำทานก็มีแต่นี่ละเออตื่นขึ้นมาเนี่ยให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อนไปทำใจก่อนจากนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าเขาเป็นชาวพุทธนี่เขาต้องเฮ็ดเพราะว่าทานนี่เพิ่นบอกว่าเป็นเบื้องต้นเนาะอ่าเป็นทานเป็นบันไดขั้นแรกขั้นที่สองเพิ่นก็ เฮ็ดแล้วก็มารักษาศีลอ่าขั้นที่สามก็ มาเจริญภาวนาอ่าถ้าผู้ใดได้มาบ่มีโอกาสมีเวลาบางทีเนาะญาติโยมเนาะเต็มไปด้วยหน้าที่การงานแต่ละมื้อจะเว้นคันบ่ไปหาก็บ่ได้เนาะบ่มีอยู่บ่มีกินชีวิตมีแต่ค่าบ่แม่นคุณค่าแต่มีแต่ค่าหยังเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าลูกไปโรงเรียนค่าอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตค่าอันนั้นอันนี้อีกโอ้ยญาติโยมเพิ่นก็ บ่ได้ปล่อยปละละเลยชาวบ้านเบิ่งบิณฑบาตแต่ได้เช้าก็เป็น ตาอิ่มอกอิ่มใจเพิ่นแล่นกระจิกกระจอหาหาซื้อคงหาสองหาหาซื้อคงซื้อของมา ใส่บงใส่บาตรเต็มไม้เต็มมือเห็นละพระแล้วโอ้ย อยากบินซุมืออ่า บิณฑบาตนี่ของเขามาก็เต็มรถเต็มท่าออกบิณฑบาตนี่รอบบ้านยางบ่โดนบ่พอสามสิบสี่สิบนาทีนี่กลับมานี่ของเต็มรถนะนั่นน่ะเพิ่นก็บ่ นอนนิ่ง อ่าญาติโยมถึงเพิ่นสิบ่ได้มาบ่ได้มาสวดมนต์ อ่ามาเจริญภาวนามารักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่นก็เป็นหน่วยเสบียงให้เฮาอ่าพระภิกษุเพิ่นก็เรียกกันลุกปลุกกันตื่นโอ้เห็นแล้วก็เป็นตาอนุโมทนาบุญนำพระภิกษุเพิ่นก็แต่ลูกแต่ละองค์เพิ่นก็ตื่นได้ยินเสียงระฆังกันใจจดใจจ่อมาอ่าล้างหน้าแล้วห่มดองคองผ้ามาสู่สถานลานธรรมมานั่งเพียงที่นิ่ง อ่าเสร็จสัพภารกิจแล้วแม่ครัวเพิ่นก็เรียกกันลุกปลุกกันตื่นตั้งแต่เช้าพุ่นเพิ่นมาเนี่ยกับพระนี่จักไผเป็นไผอันแม่ครัวเนี่ย ตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยเสียงลงท้องเข็งอยู่หลังครัวเนี่ยอ่าเพิ่นก็เป็นผู้ปิดท้องหลังพระอ่าถึงเพิ่นสิบ่นั่นก็มาแต่เช้ามาเฮ็ดอ่าหุงข้าวเป่าไฟอ่าเฮ็ดข้าวกงข้าวครัวย่านคนประพฤติปฏิบัติทุกทุกคนนี่ก็มาแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของตนของตนหน้าที่ของเจ้าของอ่าพ่อใหญ่บ้าน อ่าเพิ่นก็ไปนำสู่เช้าสู่เช้าอันไปบิณฑบาตนำเพิ่นก็มาแต่เช้าไปรับบาตรบิณฑบาตมาเพิ่นก็ต้องขออนุโมทนาอย่างอย่างที่อาตมาขึ้นต้นว่า วัด จะมีหลักฐานต้องมีบ้านช่วย ชาวบ้านคณะกรรมการผู้นำนี่ต้องมาช่วยวัด อ่าวัดจะมีหลักฐาน เพราะบ้านช่วยอ่าวัดสิเป็นวัดเป็นว่าเป็น สลอกศาลาเป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นกุฏินี่ชาวบ้านต้องมาซอยแรงต้องอาศัยแรงศรัทธาจากญาติโยมนี่มาซอย อ่า วัดจะมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย มีวัดดัดนิสัยเป็นไงอ่าพระครูเพิ่นก็บ่นอนนิ่งนอนใจเพิ่นก็นิมนต์นี่ล่ะมาให้เฮาเนี่ย อ่าเอาพระครูบาอาจารย์สิ่งใดที่ดีที่งามเพิ่นก็นิมนต์พระมาเทศน์มาบอกมาสอนกับเครื่องขัดกัดเกลาเนี่ยอ่าวัดจะมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยนี่วัดก็คือเอาครูบาอาจารย์มาชี้ทางออกบอกทางบนอ่าชี้แจงแสดงธรรมให้ญาติให้โยมได้ผู้ได้เห็นกันอ่าบุญเป็นจังไดบาปเป็นจังไดทานเป็นจังไดมานั่งบอกนั่งบอกนั่งงงนอนนี่ขัดเกลากิเลสตัณหามานี่แหละพระครูเพิ่นเห็นเหตุแห่งมองนี่แหละอ่าเพิ่นจึงจัดงานอันนี้ขึ้นมาดำริงานปฏิบัติธรรมขึ้นมานี่แหละวัดจะมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะมีบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยถ้าบ้านกับวัดขัดผัดกันช่วยนะบ้านกับวัดซอยกันนี่มันก็งามในบ้านนี่บ่ว่าวัดบ้านวัดป่าเพิ่นบ่ได้แยกกันยามมีธุระปะปังวัดบ้านก็จัดงานก็ไปซอยชาวบ้านน่ะก็เกิดความสมัครสมานสามัคคีอ่าสร้างคนมีศีลสร้างคนมีธรรมสร้างคน ให้รักใคร่สามัคคีกันนี่ มันต้องมีในชุมชนน่ะเพราะว่าการงานปฏิบัติธรรมนี่มันหล่อหลอมจิตใจถึงเฮาสิมาพระคนสิมาต่างวัดต่างวัดว่าอารามญาติโยมมาต่างบ้านต่างถิ่นก็มาหล่อหลอมในสิ่งที่เดียวกันเส้นทางเดียวกันตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะก็เห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัยแต่ซอยกันไปนี่ก็งานทุกสิ่งทุกอย่างกันราบรื่นไปอีกทีแต่งานทั้งสี่เกิดขึ้นมานี่ถ้ามีคนสนับสนุนไปมันก็เกิดขึ้นทุกปีเกิดขึ้นทุกปีเกิดขึ้นทุกปีนั่นแหละสมควรเฮาสิรักษาไว้จำรงจงลงไว้งานปฏิบัติปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งามให้ลูกให้หลานของเฮาเนี่ยได้รู้ได้เห็นอ่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดไว้นี่ศาสนาอื่นเข้ามาหรือว่าเด็กน้อยมันไปทำกระแสโลกเขาผับเขาบาร์กินเหล้าเมายาสังคมเฮาก็สิบ่มีหยังขึ้นเพราะว่างานปฏิบัติธรรมนี่มันก็สำคัญจังซี่ล่ะอ่า เฮ็ดมัน ถ้าบ้านกับวัดผัดกันช่วยนี่ก็อวยชัยก็ดีสบายบางเดียวถ้าขาดกันนี่ก็บรรลัยทั้งสองทางขัดกันนี่ก็ต่างคนต่างไปปันรองเท้าคนละกิ่งอ่ะเนาะตามธรรมดามันสิไปคู่กันเนาะคือจะขาซ้ายกับขาขวาของเขานี่ล่ะย่างไปขาขวาไปซ้ายไปน้ำมันก็ไปน้ำกันเพราะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะอ่ะมองเบิ่งเวลาแล้วคงสิสมควรแก่เวลาเนาะปกิณกะธรรมเล็กๆน้อยๆอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั้งฝ่ายพระภิกษุทุกๆรูปแล้วก็คณะกรรมการผู้นำผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ อ่า หน่วยงานฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ญาติโยมที่ร่วมกันมาสนับสนุน งานปฏิบัติธรรมครั้งนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขออ้างอิงถึงคุณพระพุทธอ้างอิงถึงคุณพระธรรมอ้างอิงถึงคุณพระสงฆ์อ้างอิงถึงคุณงามความดีทั้งหลายที่คณะสงฆ์ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติมาจงประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งผลบรรดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ญาติโยมและ ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่อยู่ในจิตในใจของทุกท่านก็ขอให้เป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญอ่าคงสิ สมควรแก่เวลาเนาะที่ได้ไปตักภัตตาหารน้ำเพิ่น